ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับ iSEEN Channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็มาอยู่กับงาน Gunpla นะครับผมจากทางค่ายจีนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นของทาง Avenue Model นั่นเองนะฮะ ซึ่งในกล่องนี้ผมก็จะเป็นเจ้า AKATSUKI นะครับผมในสเกล1:100นั่นเองนะครับผมนี่ ก็ในส่วนของตัวแผงชิ้นส่วนนะครับผมก็มาเต็มกล่องเลยนะฮะ สำหรับเจ้า AKATSUKI นะครับผมก็จะเป็นหุ่นนะครับผมจากซีรีส์ของ Gundam Seed Destiny นั่นเองนะครับผม ที่เป็นสังกัดของทางออฟนั่นเองนะฮะ ซึ่งจุดเด่นของเจ้า AKATSUKI นะครับผมก็คือในส่วนของตัวเขาเนี่ยจะเคลือบไปด้วย สีทองทั้งตัวเลยนะครับผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแผงชิ้นส่วนที่เขาให้มานะครับผมซึ่งสีหลักๆของเกราะเขานะครับผมก็จะเป็นสีทองนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับผมแถมมาให้พอประมาณนะครับผมนี่ แล้วด้านหลังก็จะเป็นของที่คอน้ำนะครับผม นี่แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแผงที่เป็นฐานมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่นะฮะ อันนี้เป็นฐานของ Metal Build ที่ต้องประกอบเองนะครับผม นี่นะฮะผมในส่วนของตัวชิ้นส่วนนะครับผมเป็นสีทองนะครับผมที่เขาให้มา ซึ่งในส่วนของตัวสีทองที่ให้มานะครับผมนี่นะฮะ ก็จะไม่ใช่ทองแบบเป็นทองชุบโครเมียมหรือแต่อย่างใดนะครับผมก็จะเป็นสีทองเคลือบมานะครับผมออกด้านๆหน่อยนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวคู่มือการประกอบนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมซึ่งในส่วนของตัวแผงชิ้นส่วนนะผมก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะฮะในส่วนของตัวคู่มือการประกอบผมก็ทำในส่วนของตัว part ต่างๆนะครับผมมาให้เข้าใจง่ายประมาณนี้เลยนะครับนี่ นี่นะครับผม เขาก็จะมีในส่วนของตัวอาวุธมาให้แล้วผมก็จะเป็นดาบพร้อมกับโล่แล้วก็ในส่วนของตัว beam saber นะครับ และจุดเด่นของเจ้า AKATSUKI นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นแพ็คหลังนะครับผมก็จะมีให้เลือกนะฮะ ที่เป็นในส่วนของตัวเจ้า OOWASHI นะครับผมแล้วก็ SHIRANUI นะครับผม นี่นะฮะซึ่งในส่วนของตัวการใช้งานแพ็คต่างๆนะครับผมก็ในอนิเมะนะครับผมก็จะแตกต่างกันก็คือแพ็คหนึ่งใช้บนโลกนะครับผมแล้วก็อีกแพ็คหนึ่งใช้ในอวกาศนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ โอเคนี่นะครับผม ก็จะมี2วิธีในการติดตั้งอะไรพวกนี้นะครับผม โอเคในส่วนของตัวแผงชิ้นส่วนนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แกะให้ดูนะครับผมเพราะว่าค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผม นี่นะฮะสีต่างๆที่เขาให้มานะครับผมก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับผมในส่วนของตัวการต่อจริงนะครับผมว่าจะพบปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่านะครับผม นี่ฮะพาสีใสก็มีมาให้นะครับ โอเคเดี๋ยวขอตัวประกอบก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคผมก็ประกอบเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า AKATSUKI นะครับผมนี่ ตัวนี้ผมก็มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมในสเกล 1:100 ของเขานะครับ นี่นะฮะ ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็ได้พ่นเคลียร์เงาไว้นิดหน่อยนะครับผมนี่กันสีทองมันถลอกง่ายนะครับผม นี่นะฮะก็จะมีในส่วนตัวบางส่วนนะครับผมที่เป็นสติกเกอร์นะครับผมอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคในส่วนของตัวจุดขยับนะครับผมตรงหัวนี่ก็คือสามารถหมุนแบบขยับนะครับผมก้มเงยได้แล้วก็หันซ้ายหันขวาได้นะครับ นี่นะฮะแต่จอยคอตัวนี้อาจจะหลวมไปนิดนึงนะครับผม ต่อไปผมในส่วนของตัว part นะครับผมตรงหัวไหล่ตัวนี้ก็คือสามารถถอดแพ็คออกมาได้นะครับผม ซึ่งหัวไหล่ตัวนี้ผมพอถอดออกแบบปุ๊บก็รู้สึกว่าจะลักษณะคล้ายๆกับเจ้าสไตล์ Gundam เลยนะครับผม เพราะว่าเขาก็มี base มาจากในส่วนของตัวเจ้าโครงของสไตล์นั่นเองนะครับ โอเคประกอบกลับไปเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปในส่วนตัวขยับนะครับผมตรงช่วงหัวไหล่นะครับผมนี่นะฮะ ตรงจอยนะครับผมก็จะมีขนาดนะครับผมค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับผมนี่ ต้นแขนหมุนได้ข้อศอกงอได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับผมในส่วนของตัว มือนะครับผมก็จะเป็นแบบบอลจอยนั่นเองนะครับผมซึ่งค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับ อีกข้างหนึ่งนี้นะครับผมลองขยับแล้วก็โอเคนะครับผม ซึ่งในส่วนตัวจุดขยับนะครับผมโดยส่วนมากนะครับผมตรง ต้นแขนนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวแผง PC นั่นเองนะฮะ ในส่วนของตัวการก้มเงยนะผมก็สามารถทำได้นะครับผม นี่นะฮะ ด้านหลังก็มีลูกเล่นนะครับผมเป็นไอพ่นนะครับนี่ หมุนหันซ้ายหันขวาได้นั่นเอง บิดซ้ายบิดขวาได้เล็กน้อยนะครับ แต่ส่วนตัว part ช่วงเอวนะครับผมนี่ก็เปิดเกาะด้านข้างได้เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว beam saber เหน็บไว้นะครับผม เกาะด้านหน้าตรงนี้จะเป็น ball joint นะครับผมเชื่อมนะฮะตรงนี้สามารถเปิดออกได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแผงนะครับผมที่ติดกันเลยนะครับผม ในส่วนของตัวจอยนะครับผมที่เชื่อมระหว่างตัวต้นขากับตัวเอวนะครับผมนี่ จุดขยับก็ค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ โอเคนี่นะครับผม ตรงหัวเข่านะครับผมก็งอได้2จังหวะนะครับผมนี่ เขาทำเป็นกลไกนะครับผมตรงช่วงหัวเข่านะครับประมาณนี้นะ โอเค นี่นะครับผม นี่นะครับผมในส่วนของตัวช่วงข้อเท้านะครับผมตัวนี้ก็จะติดดีไซน์ตรงกรอบนิดนึงนะครับผม ขยับนะครับผมขึ้นลงได้นะครับผม นี่บิดซ้ายบิดขวาได้เล็กน้อยทำองศาในส่วนของตัวการยืนได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมมีลูกเล่นนะครับผมนี่สามารถเปิดออกมาได้แบบนี้นะครับผม แต่ปกติก็ไม่ได้เปิดเล่นนะครับผมก็ปิดไว้สวยๆนะฮะตรงนี้ โอเคนี่ครับผมในส่วนของตัว part ที่เป็น beam saber ตรงนี้ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับผม นี่นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว part beam saber ตัวนี้ก็คืออาจจะค่อนข้างฟิตนิดนึงนะครับผมค่อนข้างแน่นนะครับผมเวลาติดกับในส่วนของตัวข้างเอวนะครับ นี่นะครับผม ซึ่งในส่วนของตัว beam saber ของเขาผมก็จะมีลูกเล่นนะครับผมนำในส่วนของตัวด้ามนะครับผมมาต่อกันนะครับนี่ เป็นดาบ beam saber แบบ2ทางนะครับผม นี่นะฮะ ตรงนี้เวลาถอดออกก็จะยากนิดนึงนะครับผมเพราะพ่นเคลียร์ไว้นะฮะค่อนข้างแน่นนิดนึงครับผมลืมบังพ่นนะครับผม โอเคนี่นะครับผมถอดอาจจะยากนิดนึงนะครับผมตรงนี้ โอเคต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัว part โล่ของเจ้า AKATSUKI ตัวนี้นะครับผม ซึ่งในส่วนของตัว part โล่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว support นะครับผมที่ไว้ติดในส่วนของตัวกับมือนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแขนนะฮะ นี่ตรงที่เป็นเสียบกับมือผมก็สามารถตั้งได้แบบนี้นะครับผมนำมาเสียบได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว part ตรงนี้ผมก็จะเป็นเดือยที่ไว้ติดกันในส่วนของตัวด้านหลังแขนซึ่งจะมีในส่วนของตัวรูอยู่แบบนี้นะครับ ติดเข้าไปในรูนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ โอเคแล้วก็พับโล่นะครับผม นี่นะฮะพับโล่มาอยู่ในแนวเรียวกับแขนได้นะครับนี่ นี่นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว part ที่เป็น beam rifle นะครับผมนี่ ตรงนี้นะครับผมก็เสียบกันในส่วนของตัว part ที่เป็นมือเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตรง part ที่เป็นเดือยนะครับผมที่ติดอยู่ตรงข้อมือเขาอาจจะค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับผมเวลาถอดใส่ก็ค่อนข้างระวังไว้หน่อยนะครับผม โอเคนี่นะฮะ เปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวข้อมือนะครับผมที่ติดอาวุธก็จะได้เป็นในส่วนของตัวการถืออาวุธแบบนี้นะครับนี่ โอเคต่อไปมาดูในส่วนของตัว part ที่เขาให้มากันดีกว่านะครับผม ในส่วนของตัว part มือแล้วผมก็จะให้มาทั้งหมดอย่างละ2ข้างนะครับผมทั้งหมดมีทั้งหมด4แบบนะครับอันนี้มือแบบกำนะครับผม อันนี้ก็จะมือแบบที่เป็นแบบมือกลางไว้นะครับผมนี่มี2ข้างซ้ายขวานะครับ แล้วก็นี่นะครับผมเป็นส่วนของตัวมือนะครับผมที่ไว้ใช้จับดาบนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมเป็นมือที่แบบว่าขยับข้อนิ้วได้ทุกนิ้วนะครับผม อ๋อลืมไปแล้วครับผมจริงมีอยู่5แบบนะครับผมในส่วนของตัวมืออีกแบบนึงก็คือเป็นมือที่เอาไว้ติดกับในส่วนของตัว part ที่เป็นปืนนั่นเองนะครับผม โอเคในส่วนของตัวที่แบบเป็นขยับนะครับผมตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับผมเวลาตัดออกจากแผงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว part นะครับผมนี่ที่เป็นในส่วนตัวเอฟเฟกต์นะครับผมก็นำมาเสียบกับในส่วนของตัวที่เป็นด้ามดาบ beam saber ได้เลยนะครับ นี่นะครับผม แหม beam saber ค่อนข้างอลังการเลยนะครับผมในเอฟเฟกต์ขนาดนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัว effect part นะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวเดือยที่เรามาเสียบกับในส่วนของตัวดาบตรงนี้เวลาถอดใส่แล้วผมก็พยายามหันให้ตรงด้านนะครับผมก็อย่าไปหักงอนะครับผมไม่งั้นมันจะหักคาในส่วนของตัว beam saber ได้นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็จะมีลูกเล่นนะครับผมเพิ่มเติมในการเสียบนะครับผม effect part ที่เป็นปืนยิงนะครับผมนี่ ในส่วนของตัว Beam Saber นะครับผมจะมาเสียบไปตรงนี้ได้นะครับผมเลือกในส่วนของตัวที่เป็นด้ามนะผมที่ปลายเป็นแบบกลวงนะครับนี่ นำมาเสียบนะครับผมแล้วก็นำในส่วน effect part ตัวนี้มาเสียบได้เลยนะครับนี่นะฮะตัวนี้ตัวอย่างนะครับ นี่นะครับผมก็คล้ายๆกับในส่วนของตัว part นะครับผมการยิงปืนออกมานั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอถอดออกก่อนนะครับผมเพราะว่าในส่วนของตัว part นะครับผม นี่นะฮะ มือหลุดเลยนะครับผมตรงนี้ โอเคเดี๋ยวให้ดูมือชัดๆกันอีกทีนะครับผม ในส่วนของตัว part มือแบบที่ติดอาวุธนะครับผมตรงนี้นะฮะที่มันหลุดออกมาง่ายนะครับผมเนื่องจากในส่วนของตัวเดือยที่ติดนะครับผมจะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะครับผมไม่ได้เป็นเดือยแบบกลมนะครับ ก็จะมีล็อกแค่ในส่วนของตัว นิ้วนะครับผมกับในส่วนของตัวอุ้งมือเท่านั้นนะครับผมนี่ มันจะล็อกอยู่แค่2จุดนะครับผมแล้วก็ดันไม่ค่อยแน่นซะด้วยนะฮะ โอเคนี่นะครับผมเดี๋ยวถอดในส่วนของตัว Beam Saber มาก่อนนะฮะ แล้วก็ติดกลับเข้าไปนะครับผมตรงนี้ โอเคขอจัดองศาการยืนนิดนึงนะครับผมนี่ ต่อไปผมมาดูส่วนของตัวแพ็คหลังกันดีกว่านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแพ็คของเจ้า SHIRANUI นะครับผมที่เอาไว้ใช้ในส่วนของตัวบนโลกนะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวคู่มือที่เขาให้มาแล้วผมก็สลับกับตัวของ Official นะครับผมชื่อนะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวชื่อใน Official นะครับผมก็เป็นเจ้า SHIRANUI นะครับผมแต่ในส่วนของตัวคู่มือที่เขาให้มาก็คือจะระบุเป็น OOWASHI นะครับผม นี่นะฮะลูกเล่นนะครับผมในการพับปีกนะครับผมในการพับ พวกองศาอะไรหางเสืออะไรพวกนี้ก็จะมีอยู่นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว missile ผมตรงนี้ระวังหลุดไว้ให้ดีนะครับผมแล้วก็เวลาใส่เนี่ยระวังมันหักด้วยนะฮะเพราะเดือยจะค่อนข้างเล็กมากนะครับผม โอเคนี่ครับผมในส่วนของตัวปืนนะครับผมที่ติดอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับผมก็สามารถ ปรับระดับได้นะครับผมในส่วนของตัวจอยเขาจะเป็นแบบบอลจอยนั่นเองนะครับผม ก็เวลาติดในส่วนของตัวแพ็คหลังแล้วนะครับผมตรงนี้นี่ ก็จะสามารถ ปรับนะครับผมในส่วนของตัวปืนเนี่ยให้ยื่นออกมาได้นะครับผมเพื่อเก็บในส่วนของตัวด้ามปืนตรงนี้เข้าไปนะฮะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยปุ๊บขอไม่เก็บนะครับผมเพราะว่าเวลางัดออกมาค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับผมก็ขอจัดไว้ในเป็นท่านี้ไว้นะครับผม อ๋อแล้วในส่วนของตัวการประกอบงานส่วนใหญ่นะครับผมเวลาประกบแล้วเนี่ยอันที่อาจจะไม่ค่อยแน่นเท่าที่ควรนะครับผมแล้ว part เนี่ยอาจจะเด้งกลับออกมาอาจจะต้องบางจุดนะครับผมก็สามารถกาวได้บางจุดนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองติดตั้งให้ดูนะครับผม ซึ่งในส่วนของตัวการติดตั้งนะครับผมก็สามารถทำตามคู่มือได้เลยนะครับผมแต่ตรงนี้เดี๋ยวลองให้เห็นภาพจริงๆนะฮะ นี่ มันจะมีในส่วนของตัวเดือยด้านหลังนะครับผมที่เสียบกับตัว ของหุ่นตัวนี้อยู่นะครับผม เป็นบล็อกค่อนข้างใหญ่นะครับผมยังไงตรงนี้ลงบล็อกได้ไม่ยากนะครับนี่ โอเคได้ในส่วนของตัวแพ็คนะครับผมของเจ้าSHIRANUI เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเครื่องบินรบนะครับผมอยู่ด้านหลังนะฮะ ทรงก็จะสไตล์คล้ายๆเอาลี่สไตล์ Gundam นั่นเองนะครับ ส่วนอีกแพ็คนึงนะครับผมนี่ก็จะเป็น part ที่เรียกว่าในส่วนของตัวแพ็คของเจ้า OOWASHI นะครับผม ในส่วนตัว OOWASHI นะครับผมก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตัวดากูนนะครับผมทั้งหมด7อันนะครับผมนี่ก็ติดที่คอน้ำนะฮะ ซึ่งในส่วนของตัวดากูนนะครับผมจะมีทั้งหมด7อันนะครับผมอันนี้คือเขาจะให้เบอร์มาเลยนะครับผม1 ถึง 7นะครับผม นี่เวลาติดตั้งนะครับผมเวลาใส่อะไรพวกนี้ก็สามารถทำตามคู่มือได้นะครับผมตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับผมเพราะก็เวลาสอดใส่เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ดูบ่อยนะฮะเพราะว่ากลัวมันถลอกนะครับผม เวลาใส่ถอดเล่นบ่อยๆนะฮะตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว part นี้นะครับผมจะมีค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับผม แต่เวลาประกบกันเนี่ยครับผมในส่วนของตัวพวกจอยต่างๆอาจจะหลวมบ้างเล็กน้อยนะครับผมก็ตามสไตล์งานของพลาสติกประกอบนะครับ โอเค part นี้จะค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัว part ที่เป็น Action Base กันบ้างดีกว่านะครับผมตัวนี้ก็คือจะให้เป็น decal น้ำมาติดลวดลายเองนะครับผมอันนี้ก็พังไปส่วนหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ติดเท่าที่เหลือนะครับ โอเค นี่นะครับผมในส่วนของตัวการติดตั้งกับ Action Base ไม่ยากเลยนะครับผมนี่ก็จะให้เป็นส่วนตัว part เป็นสีขาวแบบนี้มาให้นะครับผม นี่นะครับแล้วก็เราก็สามารถนะครับผมเอาตัวนี้มาประกบนะครับผมกันในส่วนของตัวด้านล่างแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะหนีบเข้าไปแบบนี้นะครับผม อ๋อเดี๋ยวกลับด้านนิดนึงนะครับผมนี่ ตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับผม พอประกบได้ปุ๊บนี่นะครับผมจะยึดติดเลยนะฮะแล้วก็นำมาเสียบกับตัว Action Base ได้นะครับนี่ ซึ่ง base ตัวนี้จะค่อนข้างรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเป็น base ที่มาจากในส่วนของตัวงาน Metal Build นะครับผม นี่ ใส่กับ base แล้วโอเคเลยนะฮะตรงนี้ทำ action ต่างๆได้เยอะขึ้นนะครับผมรวมถึงติดตั้งเจ้าแพ็คของเจ้า OOWASHI ตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมนี่ ขนาดมันจะค่อนข้างยาวและสูงและหนักนิดนึงนะครับผมนี่แต่ไม่ถึงพื้นนะครับ โอเคติดตั้งแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม แหมสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมกับสีทองแต่ไม่อลามแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับผมกับเจ้า AKATSUKI ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้างานครับผมของ Avenue Model นะครับผม1ต่อละ AKATSUKI ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นพลาสติกโมเดลนะครับผมที่ให้มาค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับผมทั้งขนาดนะครับผมแล้วก็ต่อค่อนข้างสนุกนะครับผมตัวนี้นะครับผมไม่มีจุดที่ต้องเหลาหรือคว้านอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม ก็หลายๆลื่นๆเลยนะฮะตัวนี้ ก็สำหรับเจ้า AKATSUKI ตัวนี้นะครับผมที่ให้แพ็คมาเป็นแพ็คคู่ตัวนี้นะครับผมกับแพ็คหลังเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวในราคาพันต้นๆนะครับผมซึ่งผมก็ขอให้คะแนนเจ้า AKATSUKI ตัวนี้อยู่ที่8 เต็ม 10 นั่นเองนะครับผมนี่ ถึงแม้ว่าในส่วนของตัวสีครับผมอาจจะไม่ทองอลามนะครับผมแต่สีทองนี่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้แพ็กเกจมาค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวงานประกอบก็ ค่อนข้างดีนะครับผมออกมาแล้วสวยงามนะครับผมจุดขยับแข็งแรงใช้ได้เลยทีเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ unbox และการรีวิว AKATSUKI จากค่าย Avenue Model ในสเกล1:100 นะครับผม โอเคผมนี้ขอจบคลิปกันไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าโปรเจกต์หน้ากับทาง iSEEN Channel สำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับผม ยังไงใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผมตอนนี้ของน่าจะเริ่มเข้าตามร้านกันแล้วนะครับโอเคไปก่อนนะครับ
あんなに一緒だったのに、夕暮れはもう違う色。せめてこの月明かりの下で静かな眠りは。運命とうまく付き合ってゆくならきっと悲しいとか寂しいなんて言ってられない。なんともつらかった。